ກາບສະບາຍດີ สวัสดี FC เบิดสุผู้สุคน สบายดีพี่น้องเบิดทั่วทุกมุมโลกเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 31 เดือน 12 ปี 2000 เนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งจะก้าวเข้าสู่ปี 2011 อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นก็เป็นมื้อวันที่ 1 เดือน 1 ปี 2021 แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งเป็นปีใหม่นั่นเองพี่น้อง มื้อนี้บ่าวสุขมีคอนเทนต์ บ่แม่นคอนเทนต์ดอกพี่น้อง แบบว่าบ่าวสุขอยากมอบของขวัญปีใหม่ให้อีแม่เนาะ บ่าวสุขจะ ที่บ่าวสุขคิดไว้มาตั้งโดนเนาะ บ่าวสุขอยากมอบเป็นของขวัญให้อีแม่นั่นก็คือ ทองคำพี่น้อง ทองคำเนาะ บ่าวสุขจะแบ่งเงินส่วนหนึ่งที่เก็บไว้เพื่ออนาคตของบ่าวสุขเองนี่แหละ บ่าวสุขจะไปซื้อทองคำเนาะ เพื่อมาเป็นของขวัญให้อีแม่ ของขวัญปีใหม่พี่น้อง ทองคำบ่าวสุขจะซื้อ 1 บาทเนาะ ให้อีพ่อ 2 สลึง แล้วก็ให้อีแม่ 1 สลึง เอ้ย บ่แม่น ให้อีพ่อ 1 สลึง ให้อีแม่ 1 สลึงเนาะ พอดีรวมเป็น 1 บาทพี่น้อง เงินนี้ก็เป็นเงินที่มาจาก YouTube พี่น้อง มาจาก YouTube ที่บ่าวสุขตั้งใจเฮ็ดคลิปมาเนาะ ตั้งหลายปีเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวสุขอยากแบ่งส่วนหนึ่งเพื่อเป็นของขวัญให้อีแม่ แล้วก็อีพ่อเนาะ ก็บ่หลายบ่น้อยพี่น้อง ก็อยากขอบคุณ FC เบิดสุผู้สุคนที่ติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวสุขตลอดมาเนาะ ขอบใจเบิดสุผู้สุคนเด้อที่เป็นกำลังใจมาตลอด เฮ็ดให้บ่าวสุขมีแบบว่ามีชีวิตที่ดีขึ้นหั้นนะพี่น้อง ก็ตอนนี้ก็บ่ได้รวยเนาะพี่น้อง ก็บ่ได้รวย หลายคนอาจจะว่ารวยเนาะ ซื้อทองซื้อหยังให้อีแม่ โอ้ ปานนี้มันคือสิรวย <laughs> ก็บ่ได้รวยเนาะพี่น้อง แต่ว่ามันเป็นของขวัญของคนที่ทำงานหนักมาหั้นนะพี่น้อง บ่าวสุขก็อยากมอบให้อีแม่เนาะ บ่าวสุขจะแบ่งที่บ่าวสุขตั้งใจเก็บไว้ว่าเพื่ออนาคตที่ข้างหน้าของบ่าวสุขเองเนาะ บ่าวสุขก็แบ่งส่วนไว้เก็บแหน่ แล้วก็ไว้ใช้แหน่เนาะ ที่ผ่านมาบ่าวสุขก็มีแต่ใช้สร้างนั้นสร้างนี้ให้อีแม่เนาะ บ่เคยได้มอบให้แบบเป็นของขวัญที่มีคุณค่าทางจิตใจจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งมื้อนี้ก็เป็นมื้อสันวันดีเนาะพี่น้อง เป็นมื้อปีใหม่ครั้งแรกในชีวิตที่บ่าวสุขจะมอบของขวัญที่แบบว่า มีราคาหั้นนะพี่น้อง ก็ฝากขอบใจขอบคุณอีพ่ออีแม่แล้วก็ FC เบิดซุผู้ซุคนที่ติดตามบ่าวสุขตลอดมาเด้อพี่น้องก็อยากให้เป็นกำลังใจให้บ่าวสุขไปตลอดไปแหน่เด้อ ไปพี่น้องบ่าวสุขก็สิไปเนาะตอนนี้บ่าวสุขอยู่ที่เรือนอ้ายดอนเนาะซึ่งแม่ก็บ่ทันรู้ดอกว่าเราสิซื้ออิหยังไปให้เลา ซึ่งบ่าวสุขสิเซอร์ไพรส์เนาะเป็นในคลิปหน้าพี่น้องคลิปนี้น่าจะแบบไปซื้อซื่อๆเนาะ ไปพี่น้องเจอกันเด้อ ซึ่งบ่าวสุขก็สิไปกับบ่าวคำสิงห์เนาะ แล้วก็
สวัสดี
อ้ายดอนเนาะแล้วก็น้อย
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
น้อยอยู่พู้นเนาะ ซึ่งอ้ายดอนเลาจะไปซื้อแบบว่าของมาฉลองปีใหม่เนาะ ซื้ออิหยังแหละ หมูเนาะซื้อหมูมาเฮ็ดกิน แล้วบ่าวสุขสิให้บ่าวคำสิงห์พาไปเนาะ แล้วก็ไปนำกันเลยพอดีไปนำกันเลยที่แรกบ่าวสุขว่าสิไปกับบ่าวคำสิงห์สองคนแล้วก็
ขี่ไปต้องกัน
พอดีก็ ไปพร้อมอ้ายดอนน้อยๆเลย
แหมขี่คนละคันเลย
น้อยก็สิเข้า
ขี่ไปต้องกัน มันคือสิขาไปแนว
ขี่ซาเล้งนี่เป็นหยังไปเฮ้ย
เออแนวสาวเราก็บอกว่าตีใส่
ขี่ซาเล้งไปนำกันเบิดนี่ เบิด บัดหมูหั้นเด้เนาะ
โอ้ยมู พวกเขาตลาดเนี่ย
คักเดะนี่เนาะ
ม่วน ไหนลองฝึก
มาเบิ่งกันเนาะว่าอีแม่เลาสิเซอร์ไพรส์ส่ำใดเนาะ
เปิดอยู่เนาะ มีต้นรถ มีต้นรถ
ไปสองคันก็ได้
บ่มีเช้าอีเช้าจริงเลย
มันจั่งบ่หนัก
เช้าไปใส่ เอาไปจอดตรงนี้อ่านอยู่นะ เขา เจ้าสี่ประตูมาหับก่อน เออ ไปดีด้วย
ไปไป ไปได้ไหมบอกจะออกก่อน
โอ้ขอจะไปหาพ่อแม่งสากไว้
ตอนนี้บ่าวสุขก็มาซื้อแล้วเนาะมาซื้อกับอ้าย ให้อ้ายพามาซื้อตอนนี้กำลังเลือกอยู่ว่าสิเอาจั่งใด <laughs>
เอาสิเอา
คนโทรมาเนาะ
เลือกอะไร
เราสิเอาแบบใด
แบบไหน
เพราะว่านี่เอาตัวบาทหนึ่ง
เบาไม่เบา
บาทหนึ่งมันก็เส้นใหญ่แน่2
ซื้อให้นำกันเนาะ
สลึงมันก็อย่างน้อย2 สลึงก็เป็นแหวน
สำหรับบางคนอาจจะว่านิดหน่อยเนาะแต่ว่าบ่าวสุขมันก็เป็นน้ำพักน้ำแรงหามาเนาะพี่น้องเนาะ
ที่บาทหนึ่งก็สิพอ
หลายแล้ว
ตัวนี้มันบาทหนึ่ง
บาทหนึ่ง
บาทหนึ่งก็9,489,000ราคาค่ะ
4,900,000 เอ้ย <laughs> 9,489,000 กีบ
สมดุลกันบ่ใหญ่บ่น้อย แม่นแล้วนะ สองสลึงเอาเป็นแหวนเนาะให้พ่อ
มันต้องได้สองอันมันจังคือ
อืม
จะบ่ยากกัน
อันสองอันมันก็น้อยโพดเขาว่า
ตอนนี้ก็ตัดสินใจซื้อแล้วเนาะ จะมาเห็นรอนะ
เรากำลังจดบิลอยู่เนาะ
สาวคำพู เอา ว้า
เจอ FC
พูดอะไรวะ โอ้ เพิ่นให้น้ำกินเฉยเอาไหมเอาบริการบริการ
บริการดีขนาดเลย
บริการดีแท้เนาะ อ่ะ
ใจเด้อ อยู่บ้านนาขาม อยู่สุนาสมบูรณ์
นี่คือการปุ้น บุญทอง ตึกตึก
ไปแล้วนะเงินฉัน
จ่ายได้บ่ เท่าไรรวมเบิด
9,590,000
โอ้
เยี่ยมแล้วเนาะ
อยู่บ้าน
ไปเปิดอยู่หม้องใหม่ก็ได้ ตอนนี้เราก็มาฮอดบ้านแล้วเนาะพี่น้องเราบ่ทันฮอดบ้านเราพักอยู่เรือนอ้ายดอนเนาะ เรือนอ้ายดอนกับบ่าวคำสิงเนาะบ่าวสุกมาก่อนก่อนน่ะขี่ซาเล้งมาพี่น้องมันสิช้าแหน่ นี่เราก็ได้ซื้อมาแล้วพี่น้องของขวัญปีใหม่ของอีแม่กับอีพ่อเนาะ1 บาทเนาะ <laughs> ย้านโจร สำหรับบางคนอาจจะว่าน้อยเนาะแต่ว่าสำหรับบ่าวสุกมันก็เป็นแบบมาหาเต็มเหือเต็มแรงเนาะซามสิได้พี่น้อง อู้อยากได้เองอยู่พี่น้องแต่ว่าให้อีแม่กับอีพ่อซะ อยากได้แบบว่าที่แรกว่าสิเอาคนละ2 สลึงหั้นนะพี่น้องแต่ว่า มันเส้นน้อยหลายเนาะก็เลยเอาเส้น1 บาทซะ มันก็จั่งสิเส้นพอดีแหน่พี่น้องมันก็สิพอดีคอเนาะมันก็สิคือแหน่ แล้วก็ให้เลาเปลี่ยนกันใช้
เปลี่ยนกันใส่
<laughs> เปลี่ยนกันใช้เอาซะพี่น้องเอ้ย เนาะ แต่มีเงินก่อนจั่งเอาใหม่อีกจักเส้นหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็ตั้ง จักสิว่าจั่งใดเนาะ ตื่นเต้นแทนอีแม่เนาะ
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ <laughs> เซอร์ไพรส์ก็เป็นเงินที่แบบว่า
ปิดบ่
พยายามเก็บมาแต่โดนแหละเนาะพี่น้องเนาะก็แบ่ง มาให้อีแม่ที่แรกบ่าวสุกว่าสิบ่มีของขวัญดอก ก็เลยเกิดมาเนาะบ่คิดว่าสิมีวันนี้ที่ว่าเซอร์ไพรส์อีแม่ด้วยอันนี้นะพี่น้องด้วยของที่มีค่า บางคนอาจจะว่าโอ้ยส่ำนี้ก็สิก็ตื่นเต้นหั้นนะแต่ว่ามันสำหรับเราเนาะสิงเนาะแบบว่าเราบ่เคยมีเงิน่หั้นนะเราก็
แม น เราบ่เคยมีเงิน
เราก็บ่มีคือเขาว่าซั้นซะสำหรับบางคนโอ๊ยแค่เศษเงินก็ได้เนาะทองบาทหนึ่งหั้นนะแต่ว่าเราก็
อ่านคนมี
เราก็คนบ่มีหั้นนะพี่น้องเราก็เก็บมาแบบว่ามันเป็นความภาคภูมิใจหั้นนะเนาะส่ำสิได้1บาทนี่มันต้องใช้เวลาโดนส่ำใดเนาะก็สิคลิปเซอร์ไพรส์สิเฮ็ดเป็นคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้หั้นน่าจะไปซื้อซื่อๆเพราะว่ามันสิเป็นคลิปยาวเกินไปเนาะก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อได้จักนาทีแล้วสิง <laughs> ตอนไปซื้อมันมีเพลงพี่น้องก็เลยบ่ได้อันนี้
2 นาที
นี่ลองใส่เบิ่งบ่บ่ใส่ก่อนดอกเนาะตื่นเต้นเดะจักแหล้ว <laughs> เอาตัวนี้
มีจี้มีจี้
จับมาเอาอันนี้เลย
มีจี้พอใส่นำบ่ได้
เออย้านอีพ่อใส่นำบ่ได้
บ่แม่นบ่แม่นแม่นบ่
คำภูวง 1บาทเนาะเห็นเขาใส่อันใหญ่ๆหั้นนะพี่น้องเอ้ยมันสิว่า <laughs> 1บาทมันเส้นส่ำนี้เนาะบัดเห็นเขาใส่อะนะเส้นยาวส่ำนิ้วโป้นิ้วโป้นี่มันสิบ่10บาท5บาทพู้นวะเนาะป๊าดที่โถ่แสดงว่าอันเส้นใหญ่ๆที่เห็นเขาใส่คือสิแบบเส้นใหญ่เนาะ
ปิดเนาะ
ที่แรกบ่าวสุกคิดว่าจะให้เป็นเงินหรือว่าสิให้เป็นคำดีเนาะถ้าบ่าวสุกให้เป็นเงินมันจะเบิดพี่น้องเงินหั้นมันจะเบิดเนาะเพราะว่าอีแม่เลาบ่มักขอเงินหั้นนะคันให้เป็นเงินเวลาไปตะลงตลาดเลาก็มักจะเอาเงินเลาไปเองเนาะเลาให้ไปก่อนถ้าบ่าวสุกให้เป็นอันนี้แล้วมันจะใช้บ่ได้หั้นนะพี่น้องมันก็ถือมันมาถูกหน้ากู <laughs>
เราก็ซื้อแล้วว่านี้
มันจะใช้บ่ได้แล้วก็มันก็จะเหลือหั้นนะพี่น้องส่วนเงินใช้ไปตะลงตลาดอย่างอื่นก็มาใช้กับลูกเอาเนาะใช้กับบ่าวสุกน้อยๆแล้วก็ใช้กับเอื้อยฮ้วยสิงอะถือดีๆติบักห่านี่
เอา ก็เบิ่งแหน่มันว่าบ่ถึกหน้ามันเบิ่งแหน่พู
มันบ่ถูกบางอย่างนี่หั้น
นี่ก็ถือค่ะนี่ก็ถือ
มันมุมมันบ่อันนี้ไอ้สัตว์
นี่ก็ถือเออ ทำน้อยๆ
เอาพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย บอกว่าสุภาพเฮ้ย
ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เนาะฝากพี่น้องกดไลก์กดติดตามเป็นกำลังใจคอมเมนต์หลายๆแหน่เด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวสุกแหน่เด้อเจอกันคลิปหน้าว่าเราสิเซอร์ไพรส์อีพ่ออีแม่จั่งใดเนาะนี่ตื่นเต้นแทนเลยเด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายเด้อสบายดี
นั่นใช่ ให้ม่วงคืนลงไปเนาะ
สบายดีพี่น้องบ๊ายบายตื่นเต้นจนเว้าบ่ถูก
บ๊ายบายพี่น้องบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย